Hellcat.
กราบสวัสดีนะครับ ก็อยู่กับ GunBike two T chanel อีกแล้วนะจ๊ะ ต่อจากคลิปแล้ว คลิปที่แล้วก็คือ Chopper เจ อาร์ ดี คันนี้นะครับ ก็เป็น Honda NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ RR คันนี้เพิ่งได้เข้ามาประมาณ สามสี่ วันนะ แต่ว่าขายไปบางอย่างแล้วนะครับ อย่างอื่นก็ยังอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ถังน้ำมันน่าจะอยู่ข้างหน้านี้ ถังน้ำมัน อะไรก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ชุดสีก็ประมาณนี้ กล่องไฟ ไฟมานะครับ กล่องไฟตอนนี้มีค่อนข้างที่จะเยอะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใบ กล่องไฟเจ็ดใบเลยนะคะ เยอะจริงๆ ก็ใช้งานได้ทุกใบลองแล้ว แต่ว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาลองระบบไฟของกล่องกล่องไฟให้ดูนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติจริงๆ คันนี้จอดนาน เสื้อนี้ต้องลุ้นนะครับว่าไซส์ไหน ก็สนใจชิ้นไหนก็ถามได้นะครับ แยกขายเหมือนเดิม อะไรเรามีเยอะมากเลยนะ ชุดเบรก ชุดคลัตช์ชุดอะไรมีหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ ชอบชิ้นไหนก็ถามได้นะครับ แฮนด์ไม่คดไม่งอ แผงคอ โช้คหน้าเป็นไง โช้คหน้าดูสวยนะ ตัวนี้ คู่นี้โช้คหน้าสวยดี สปริงอาร์มก็ดูโอเคอยู่นะครับ พันเซอร์มีมาแล้วนะครับ ใครที่หานี่ให้ไวเลยนะ เพราะว่าคนหาค่อนข้างเยอะนะครับ พันเซอร์เอ็นประมาณนี้นะครับ ก็คลิปสั้นๆแล้วกัน เพราะว่าถ่ายอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าอะไรเราเข้าเรื่อยๆนะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับ